สวัสดีครับพบผมKruKhoอีกแล้วนะครับ วันนี้มาโรงเรียนเลิกมาพร้อมกับกล่องพัสดุจริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานละแต่เมื่อวานแกะไปคู่นึงแล้วเลยเก็บมาไว้ วันนี้อีกคู่หนึ่งนะครับ มาแกะเลยดีกว่า เดินทางมาไกลนะครับ คู่นี้จากเมืองจีน รุ่นอะไรหนา ฟ้าบ มีดคมมาก เฮ้ย เฮ้ย มันเท่เว้ย ดูไหมมันเท่ไง อ๋อ erke นะครับ มันมาพร้อมถุงกระดาษอะ เฮ้ย อันนี้เท่ อันนี้เท่ เป็นแพ็กเกจที่เท่มาก มีถุงกระดาษเหมือนแบบเราไปซื้อในห้างมา น่าจะเป็นถุงช็อปของ erke นะ เพราะว่าคู่นี้หิ้วจากเมืองจีนมา นี่มีถุงหิ้วด้วย เดี๋ยวเอาไว้ใส่อะไรได้เท่ๆนะครับ เอาวางไว้ก่อน มาดูกันว่าผมสั่งอะไรมานะครับ erke Infinity ลายมันให้ดูแบบแนว racing มากเลย กล่องก็บูบีนิดนึงนะ ตามสไตล์มาจากจีนนะครับ โอ้ ติดอันนี้ ติดอะไร ค่อยๆดึง เดี๋ยวกล่องฉีก เป็นการแกะกล่องที่ไม่ smooth เอาซะเลย ต้องดันออกมาอย่างนี้เลย มา erke Infinity 3.0 นะครับ เฮ้ย อย่างแรกที่สัมผัสได้คือเบา เขียวแป๊ด เดี๋ยวขอเอา ดันทรงเอาอะไรออกก่อนนะครับ เสียงพลาสติกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่หมาผมกำลังมอง เฮ้ย ดันทรงเป็นโฟมมาเพิ่งเคยเห็นแบบนี้ <coughs> สวยปะ erke Infinity 3.0 หรือ Infinite นะครับ นี่ เฮ้ย ดู upper ดูโปร่งมากเลยอะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกัน เป็นมุมใกล้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวมาเปิด เปลี่ยนมุมกล้องกันดีกว่า มาเอามุมใกล้ๆดีกว่านะครับ จะได้เห็นชัดๆกัน มานะครับ มาดูกันดีกว่า อย่างแรกเลย น้ำหนักนะครับ เป็นยังไง ไซส์ 11 45 290 นะครับ เลือกมาตรงไซส์ ดู EU เหมือนเดิมนะ รองเท้าจีนนะครับ เลขที่ออก 250 กรัม ถ้าเทียบว่าเป็นรองเท้า super shoe แล้วเนี่ย ผมถือว่าแอบหนักอยู่นะ 250 เนี่ย ก็ไล่ๆกับ xtep เลย 160x 3.0 Pro ทั้งที่เป็นรองเท้าที่ใหม่กว่ากัน ถึง 2 ปี มาดูกัน ปั๊บ เป็นไง สวยนะ โอ้ โฟมของเขาเนี่ยใช้ชื่อว่าชี่นะ QI ชี่ที่หมายถึงแบบ จักระพลังชีวิตอะไรอย่างเงี้ยของจีนนะครับ นี่ชื่อเดียวกับระบบไร้สายไอระบบชาร์จไร้สายของมือถือด้วยนะครับ โฟมชี่ที่ค่อนข้างหนาเลย อันนี้วันนี้ลืมหยิบไม้บรรทัดมา แต่ผมว่าน่าจะสัก 40 36ไหมน่าจะนะ เพราะว่ามันเป็น drop ดูแล้วจะเหมือน drop 4นะครับ เดี๋ยวเอา วัดแล้วเดี๋ยวเพิ่มในคลิปให้นะครับ แล้วก็แทรกกลางมาด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเห็นเลย แผ่นก็เป็น แบบด้านๆนะ คาดว่าจะเป็นความแข็งประมาณพวก flame นะครับ ประมาณพวก flame นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยถ้าถามว่ามันอยู่เกรดไหนนะครับ มันก็อยู่เกรดเดียวกับ361 flame 4 แล้วก็ตัว xtep 260x นะครับ ทั้ง 1.0 2.0 2.0 ก็เดี๋ยววันนี้จะมาถึงละ เดี๋ยวก็ได้ถ่าย unbox กันแน่นอนนะครับ นี่ดู อันนี้อะไร มีโลโก้ทำไมตรงนี้เนี่ย เป็นเลข3ด้วยสงสัยโชว์เป็นรุ่น 3 นะครับ heel ครับ ระบบการล็อกเป็นแบบตัว U นะ นี่เป็นแบบตัว U นะครับ นี่เป็นล็อกแบบตัว U ซึ่งด้านในเป็นโครงแข็งเลย มีความแข็งแรง นี่ ชื่อ upper คือ Light Weave นะครับ เป็นผ้าแบบ โล่งมากเลยอะโปร่งโล่งมาก เป็นมีความรู้สึกเป็นผ้ามากเลยนะ เป็นผ้าเลยไม่ได้เป็นแนว พลาสติกพลาสติกเนื้อโฟมถ้าเราดูกันเห็นไหมครับว่าเนื้อโฟมมันจะมี ความเป็นยังไงอะ ไม่ใช่โฟมเนียนๆแต่เป็นโฟมแบบเม็ดนะ ถ้าวิ่งไปเดี๋ยวจะเห็นเลยว่าเป็นโฟมเม็ดถ้าลักษณะนี้นะครับ คล้ายมากกับโฟมของหลีหนิงเฟอร์เดียน 4 Elite ผมว่าคล้ายกันมากๆเลยนะครับ แต่ไอตัวเนี้ยเท่าที่บีบดูเนี่ยมันมีความนุ่มหยุ่นกว่าตัว 4 Elite แต่ว่ามันคล้ายกันนะผมว่ามันคล้ายกันแบบบอกไม่ถูกเลยกับเฟอร์เดียน 4 Elite นะ แต่ไอตัวนั้นแข็งโป๊กเลยหวังว่าตัวนี้จะไม่แข็งโป๊กนะครับ ส่วนเอาโซให้มา เต็มๆ แน่น ๆ เลยโอ้โหแบบหายห่วงแบบเนี้ยทนทานนานปีใช้กัน ยาวๆ ความ rocker ดูจะมีพอสมควรเดี๋ยวขอลอง โอ้เฮ้ยเฮ้ย rocker โหดนะ rocker โหดเลยอะ ความ rocker นี่ผมว่าแบบดูเดือดแน่ๆ เดี๋ยวลองสวมดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะขออภัยยังเป็นกางเกงทำงานอยู่นะครับอ่ะลองสวมใส่แล้วนะครับ เรื่องของขนาดและการสวมใส่เนี่ย รุ่นนี้สามารถเลือกตรงไซส์ได้เลยนะครับ โดยดูจาก EU นะ คู่นี้ผมใส่ 45 ก็จะเหลือเท่านี้พอดี ผมเท้า 28 นะครับกว้าง 9.5 นะครับ ทรงรองเท้าไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ไม่แคบนะครับ กลางเท้าไม่บีบนะ กลางเท้าไม่บีบเลย แล้วก็ฐานกว้างมั่นคงมากๆ ส่วนเนื้อโฟมที่ผมบอกว่ามันคล้ายๆตัวลีหนิงเฟอร์เดียน 4 Elite พอยิ่งสวม <laughs> ยิ่งคล้ายครับ มันคล้ายกันมากเลย แต่ว่าตัวเนี้ยหน้ามันจะ กลิ้งกว่าผลักกว่านะ อ่ะ ลองดูเห็นไหมมันเป็นโฟมที่แน่นๆเด้งๆอ่ะไม่ใช่นุ่มเด้งอ่ะมันเป็นแน่นๆนะ ดูดิ ผมหนัก 70 โลนะ กดไม่ลงเลยนี่ อ่ะ เป็น feel แบบแน่นๆเด้งๆนะแต่ว่าไม่กระด้างเท่าลีนิงนะ มันแน่นแต่มันไม่กระด้าง แน่น ประมาณอะไรดีอะxtep 160x 6.0 Pro ประมาณนั้นนะ แน่นๆ อย่างนั้นนะครับ เนี่ยมันเป็นแน่นๆ เด้งๆอ่ะแต่แรงเด้งมีให้รู้สึกแบบได้ดีเลย แล้วไม่เหมือนลีนิงนะลีนิงนั่นแข็งแข็งปักเลยไอ้นี่มันแน่นเฉยๆ แต่เนื้อโฟมผมว่าวัสดุเดียวกันเลยเนี่ยดูแล้วอะ แต่หน้ามันอะหน้ามันผักอะหน้าผักแบบ xtep เลยอะครับ เป็นรองเท้าหน้าไวนะ เป็น อีกคู่หนึ่งซึ่งราคามันก็ถ้าร้านพีก็อยู่ประมาณ 3,000 3,000ต้น3,000กลางๆ แล้วแต่ช่วงและแล้วแต่ร้านที่ท่านหาได้ อย่างผมสั่ง LPD มาก็ 3,090 บาทนะ ลูกค้าเก่าลด100ก็เหลือ 2,990 ก็ถือว่าโอเคกับรองเท้าที่หน้าตาหล่อเหลาอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเหมาะกับพวก tempo แล้วก็ interval น่าจะเหมาะนะครับ ถ้าเอามา easy อาจจะแข็งไปนิดนึง ไม่เชิงแข็งหรอกแต่มันแน่นเกินไปมันความสบายอาจจะน้อยหน่อยแต่ความมั่นคงนี่คือแบบ ยืนแล้วอยู่เนี่ยแต่ยืนขาเดียวได้แบบนั่นเลยอ่ะแบบ มันยืนแล้วอยู่นี่ดูดิ ฐานกว้างโฟมแน่น เหมือนลีหนิงจริงๆนะเออเหมือนมากเลย เดี๋ยวลองไปวิ่งดูก่อนว่าจะเป็นยังไงแล้วจะกลับมารีวิวกันอีกที ช่วงนี้ขออภัยมากเลย แกะกล่องรัวๆรีวิวไม่ทันจริงๆนะครับ flame 4วิ่งเสร็จละเดี๋ยว เสาร์อาทิตย์นี้แหละจะอัดรีวิวให้ส่วนUnder Armour ก็จะรีบอัดให้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เอาไปลองวิ่ง 50 นาทีครั้งหนึ่งไอ้คู่นี้น่าจะเป็นคิวอาทิตย์หน้า แล้วก็มี xtep 260x ที่เข้าคิวอยู่นะครับ ส่วน Anta G9 ก็ยังมาไม่ถึง นะครับ โอ้โห หลายคู่กันมากมายเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวจัดให้ครบๆแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการแกะกล่อง Unbox เจ้า Erke Infinity 3.0 นะครับ ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ